พี่เพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปนะคะ ความรักของชาววันพุธในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าเดือนนี้ชาววันพุธนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร รวมหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อ่า ไพ่ใบแรกนะคะ จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาน่ะ จริงๆคุณเป็นคนสวยคนหล่อนะ มีคนมาจีบคุณเยอะ แต่คนที่เข้ามาค่ะ ไม่ถูกใจคุณ บางคนส่งข้อความมาจีบ คิดถึงนะ ทานข้าวหรือยัง คุณน่ารักนะคะ ชมนู่นนี่นั่น แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่คุณตามหา ไม่ได้ตอบโจทย์ คนที่รักนะคะ ก็ไม่ ไม่จีบคุณ คนที่ไม่รักนะคะ ก็เข้ามาจีบคุณเต็มไปหมดเลยนะคะ รู้สึกความรักมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณติดอยู่ในภวังค์ของความรัก แสดงว่าคุณน่าจะมีคนในใจ แล้วก็รอคนคนนั้นมาตลอดเลยนะคะ แล้วคุณยังไม่สามารถที่จะลืมได้นะคะ บางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ หรือแบบต้องมีการพลัดพรากจากความรักคนรักนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณก็ยังลืมรัก รักครั้งนี้ไม่ได้นะคะ ก็ยังจดจำคนคนนั้นอยู่ ทีเนี้ยคุณเองอาจจะเจอนะคะ ความสัมพันธ์ที่แบบคุณเห็นคนอื่นมีความรักแหละ เดินผ่านหน้าคุณไป เดินผ่านหน้าคุณมา แต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าความรักนี้ได้นะคะ หรือระวังความรักที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ เอ่อ ทับซ้อนนะคะ รักสามเศร้า หรือมีคนที่มีเจ้าของเข้ามา หรือบางทีคุณเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าคุณเองก็มีคนในใจ หรือมีคนที่คุณคิดถึงอยู่ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเหมือนไม่ราบรื่น มีความคิดมากนะคะ มีความกังวลใจ หรือบางทีคุณอาจจะเห็นคนมีความรัก แล้วคุณอาจจะอยากมีความรักบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราว่านะคนโสดคุณจะเจอความรักที่ดี เจอคนที่เขาจะมาปลูกต้นไม้ ปลูกสร้างความรักไปด้วยกัน คนที่ตอบโจทย์คุณ คนที่ตรงกับใจคุณนะคะ คนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะคะ คุณรอคอยคนคนนั้นมานานนะคะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวัง ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักที่พลัดพราก ความรักที่มีปัญหา คุณจะได้รับการเคลียร์ใจ แล้วกลับมาดูแลซึ่งกันและกัน บางคู่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าไปกันไม่ได้จริงๆ คุณอาจจะตัดสินใจจบปัญหา แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามา ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ เรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ คน คนโสดเนี่ยที่รอความรักที่แบบรอคนที่ใช่นะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนหรือคุณจะเจอความรัก บางคนก็คือคนที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละ หรือคนที่รอ เอ่อ คนที่คุณรอคอยมาตลอดนั่นแหละค่ะ มีโอกาสที่คุณจะสมหวังนะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมีเลขแปด มีเลขห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ห้าสิบห้าค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย